สวัสดีครับ สบายสบายคุยเล่ากับตาน้อยเช่นเคยนะครับ วันนี้ตาน้อยมาในหัวข้อหลักของ เกษตรมิตรแวดล้อม จะมาชวนเพื่อนๆที่เคารพทุกท่านมาทำปุ๋ยหมักจากเศษ หญ้าและใบไม้ซึ่งมีอยู่รอบๆบ้าน นะฮะ เศษเศษหญ้าและใบไม้ที่เรามีอยู่รอบบ้านเราเรามาสามารถทำเป็นปุ๋ยหมักได้ นะครับ ขั้นตอนแรกก็ถ้าใคร มี กระบะก็ทำกระบะใครมีตาข่ายก็เอาตาข่ายมาทำ ใครมีกระเข่งหรือใครมีอะไรวัวัสดุที่เรามี ฮะ เหลือใช้ที่ใช้อยู่ในบ้านเรามีอะไรเราก็เอามาทำนะครับ โดยเศษใบไม้นี่เราจะทำเป็นชั้นๆนะฮะ ชั้นๆทำแบบง่ายๆนะฮะไม่ต้องใช้ อะไรมากให้มันเปลือง นะครับหลักการก็คือว่า ไอ้ของตาน้อยนี่เราพอดีเรามีเศษกระเบื้องเก่าๆเราก็เลยมาทำเป็นเหมือนกระบะ นะและเศษหญ้าใบไม้ก็ที่ร่วงอยู่ตามบ้านแล้วก็ที่เราตัดกองไว้แล้วนะฮะ ซึ่งเราจะทำเป็นสามชั้นนะครับ โดยชั้นแรกเราก็ขน เศษใบไม้มาก่อนมากองไว้ก่อนในรอบหนึ่ง ไม่ไม่ <coughs> ไม่สูงมากบางๆแล้วก็ฉีดน้ำนะให้ชุ่มเลยนะฉีดให้ชุ่มรอบๆเลย ฉีดให้ชุ่ม สักเสร็จแล้วนะเราก็เอา เศษใบไม้แล้วก็เศษหญ้าที่มีเอามาทับอีกมาโรยนะฮะเราจะไม่ต้องไปกดทับ นะฮะให้เขาวางเขาเข้าไปนะโรยโรยแล้วก็กระจายตัวเข้าไป แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเหมือนเดิมนะฮะรดน้ำให้ชุ่มเลย ถ้าเรามีน้ำตาลกากน้ำตาล หรือมีเศษอะไรที่เช่นเช่น เกล็ดมูลวัววัวอะไรก็แล้วแต่ ก็ใส่ได้ ส่วนของตาน้อยคือ <coughs> อาจจะใจร้อนนิดนึงเติมจุลินทรีย์เข้าไปนะฮะเพื่อที่จะให้เขาช่วยในการเร่งในการย่อยเพื่อเพื่อให้เรา เกิดจุลินทรีย์ได้เร็วขึ้นนะครับ ชั้นที่สามก็ทำเหมือนกันก็เอาใบไม้เศษไม้เราก็มากองทับ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มเช่นเคยนะฮะ ทำอย่างนี้ทุกวันนะฮะหมายถึงว่าเมื่อเราได้กองเท่าที่เราต้องการแล้วตามจำนวนหญ้าที่มีเศษใบไม้ที่มีที่เราตัดไว้เรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นทำได้ชั้นหนึ่งก็ทำชั้นหนึ่งสองชั้นก็แล้วแต่ถ้าใครมีเยอะก็ทำสูงขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเป็นหลายๆเม็ดสองสามเม็ดอะไรก็ว่าไป ถ้าใครมีน้อยก็ทำตามน้อยนะครับ แล้วก็ก็จะรดน้ำทุกวันทุกเช้านะฮะรดน้ำทุกเช้า เพื่อให้ชุ่มนะให้ทั่วๆหลังจากรดน้ำ ทั่วแล้วก็เอา ตะข่ายนะใครมีอะไรก็ได้ใครมีผ้ามีอะไรก็มาปิดคลุมไว้ เพราะว่าไม่ให้แสงแดดไป ไอโดนเขามากเพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะได้ทำงานได้เต็มที่ เพราะว่าช่วงเวลาจุลินทรีย์เขาทำงานเขาจะค่อยๆย่อยเศษใบไม้เศษ หญ้าพวกนี้นะฮะก็ใช้เวลา ประมาณ ทุกวันฮะรดน้ำฉีดน้ำให้ทุกวันช่วงเช้า ประมาณสามสิบวัน นะฮะ คือแล้วแต่สภาพนะถ้าเรามีตัวเร่งมากก็อยู่ในสามสิบวัน ก็หนึ่งเดือนได้ แต่ถ้าเราทำสบายง่ายๆเราไม่มีตัวเร่งอาจจะอยู่ที่สองเดือนเฉลี่ยนะฮะจะอยู่ที่ เดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับแต่ถ้ามีตัวเร่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเพราะว่าถ้าหญ้าแห้งจริงฟางอ่อนอะไรพวกนี้ใบเล็กๆนะไม่ใช่ใบหนาไม่ใช่ใบใหญ่พวกนี้การย่อยมันจะง่ายมันก็อาจจะเร็วอาจจะเดือนเดียวก็ได้ เพราะว่าบ้านเราแดดดี แดดแล้วก็ออกซิเจนนะฮะ อ่าเพราะว่ามันโปร่งออกซิเจนในการช่วยไปทำปฏิกิริยาของจุลินทรีย์ก็จะทำได้ดีขึ้น แล้วก็บ้านเรามีแดดด้วยยิ่งแดดดีก็ก็ก็โอกาส นะ ก็ดีกว่าเราทิ้งหรือเราไปไปเผาทิ้งนะฮะเศษใบไม้เศษหญ้าไปเผาก็อาจจะเป็นมลพิษแล้วก็บ้านข้างเคียงก็อาจจะ ไม่ชอบนะฮะลองดูนะฮะเรามีอะไรก็ทำตามที่เรามีถ้าทำอย่างเงี้ย ประมาณ หนึ่งถึงสองเดือน ค่าเฉลี่ย แต่ไม่เกินสองเดือนเพราะอากาศเขตบ้านเรามันร้อนมันก็จะได้ปุ๋ย ปุ๋ยเหล่านี้ก็จะไปใส่ผักใส่ต้นไม้อะไร ได้หมดเลย จะเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพ โอเคนะขณะนี้กำลังรดน้ำอยู่นะฮะเรารดน้ำแล้วกระจายให้ทั่วทั่ว รดน้ำใจทั่วแล้วก็ ก็จะเอาตะข่ายมาปิดนะครับตะข่ายปิด ตะข่ายปิดแล้วก็ รอพรุ่งนี้เช้าเขาก็ ทำปฏิกิริยาของเขาเองจุลินทรีย์เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเพื่อจะย่อยเศษไม้เศษใบไม้พวกนี้นะ ถ้าเป็นไม้อ่อนๆก้านก็ก็ได้นะฮะมันเขาก็ย่อยได้หมด เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้เวลานานสามเดือนหกเดือนไอ้พวกนี้เขาย่อยหมดอยู่แล้ว นะครับ แต่หมายถึงว่าในได้ปุ๋ยที่รวดเร็วปุ๋ยหมักที่รวดเร็วแล้วง่ายๆก็ประมาณเฉลี่ย ถ้ามีตัวเร่งก็ประมาณเดือนหนึ่งถ้าปล่อยธรรมชาติมันก็อยู่ที่สองเดือนก็ได้แล้ว สำหรับ ใบไม้อ่อนๆแล้วก็ฟางนะฮะ ส่วนพวกใบหนาใบอะไรพวกนี้พวก มีกิ่งมีก้านมาพวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาสามเดือน ถึงหกเดือนแล้วแต่แล้วแต่ศักยภาพแล้วก็ กรรมวิธีที่เรา หาตัวมาเสริมให้กับ จุลินทรีย์ที่จะทำหน้าที่เขาได้สมบูรณ์นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะฮะลองไปทำดูที่บ้านใครมีเวลาก็ลองไปทำดู ก็จะใช้ประโยชน์เพื่อจะเอาปุ๋ยนี้มาปลูกผักปลูกสิ่งที่เราต้องการได้ คุยเล่ากับตาน้อยวันนี้ขอสวัสดีมีสุขครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดซับสไครบ์